สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราจะมา present งานลิลิตตะเลงพ่ายตอนที่ สิบ นะครับ ไปกันเลย let's go เริ่มที่ฉากแรกเลยนะครับ สมเด็จพระนเรศวร ทรงมีพระราชดำรัสกล่าวทักทายพระมหาอุปราชาว่า ทรงเป็นใหญ่แห่งประเทศมอญพระเกียรติยศเลื่องลือไปไกลทั่วทั้งสิบทิศข้าศึกได้ยินก็ต่างเกรงกลัวพระบรมเดชานุภาพ ไม่กล้าสู้รบ พากันหนีไป ทรงปกครองประเทศอันสมบูรณ์ ไม่สมควรที่พระมหาราชานั้นจะประทับอยู่ใต้ร่มไม้แบบนิ่งเฉย พร้อมกับเชิญมหาราชานั้นมาทำยุทธหัตถีเพื่อแสดงเกียรติยศให้ปรากฏ ต่อจากรัชสมัยของทั้งสองพระองค์นั้นจะไม่มีอีกแล้วในการทำยุทธหัตถี การทำยุทธหัตถีก็เปรียบประดุจการเล่นที่รื่นเริงของกษัตริย์ เพื่อให้ชมเล่นเป็นขวัญตาแก่มนุษย์ จนถึงเมืองสวรรค์นั่นเองครับ
สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทูลขอเทวดาและพรหมทั้งปวง มาประชุมเพื่อชมการยุทธหัตถี และทรงอวยพรให้ผู้ที่เชี่ยวชาญกว่าได้รับชัยชนะ หวังจะให้พระเกียรติยศในการรบครั้งนี้ดำรงอยู่สืบชั่วฟ้าดิน และเป็นที่ยกย่องสรรเสริญตลอดไปครับ เมื่อพระมหาอุปราชาได้ทรงสดับ ก็เกิดขัตติยมานะ ทรงรับคำท้าต่อสู้กัน จนถูกพระแสงของง้าวของสมเด็จพระนเรศวร ฟันพระอังสาขวาขาดสะพายแล่ง พระวรกายก็เอนซบสิ้นพระชนม์อยู่บนคอช้างครับ
ขณะนั้นควาญช้างของสมเด็จพระนเรศวรคือนายมหานุภาพ ก็ถูกปืนข้าศึกเสียชีวิต ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรถได้ทำยุทธหัตถีกับมังจาชโล พระพี่เลี้ยงของพระมหาอุปราชา พระเอกาทศรถได้ใช้พระแสงของง้าวฟันถูกมังจาชโลตายซบอยู่บนหลังพายพัดเนียง ส่วนกาของพระเอกาทศรถคือหมื่นภักดีศวรก็ถูกปืนข้าศึกตาย ชัยชนะครั้งนี้เป็นเพราะพระบรมเดชานุภาพของทั้งสองพระองค์
เพราะมีทหารตามเสด็จไปเพียงสี่คน พระเกียรติยศจึงแผ่ไปไกล ทหารตายสองคน รอดกลับมาสองคน จากนั้นเมื่อทหารไทยติดตามมาทัน จึงช่วยรบฆ่าฟันเหล่าทหารลาว พม่า มอญ ไทยใหญ่ เชียงใหม่ จนตายลงมากเหลือคณานับ ที่เหลือก็ฝ่าดงหนีไป ทั้งนี้เป็นพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระนเรศวร
และต่อไปนะครับเป็นรายชื่อผู้จัดทำนะครับ มีด้วยกันดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผม นายก้องเกียรติ สุมาศ เลขที่สอง ชั้น ม ห้าทับสี่
สวัสดีครับ กับผมนายพิชิตชัยสืบสุนทร เลขที่สี่ ชั้น ม ห้าทับสี่
สวัสดีครับกับผม นายพัชรพรศรีกับ เลขที่ สิบสองม ห้าทับสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาญวิทย์ ยังเครือ เลขที่สิบสาม ม ห้าทับสี่
Nice.